That one's a bit better.
Yeah.
This one's bigger.
You want to give to me?
Eh? Yeah, I'll swap you.
This um, yeah, yes, swap it. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน นี่นะคะ วันนี้เรามากินมื้อเที่ยงกันนะคะ สเต็กนะคะเพื่อนเนาะ นี่เนาะ สามีขอเปลี่ยนนะคะเพื่อน อืม swap swap
That one's much bigger.
Yeah เอาอันใหญ่ให้พี่ใบนะคะ นี่แกเอาอันเล็กไปนะคะเพื่อนเนาะ นานๆมากินทีนะคะเพื่อนนะคะ Big Steak ที่ Sydney Hotel นะคะเพื่อน วันนี้เราก็มากินมื้อเที่ยงกันนะคะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องไผบ่มีหยังกินนะคะ เห็นบ่อ่า mushroom sauce นะคะ เมนูอันนี้ซอสตัวนี้พี่ใบชอบมากเมนูโปรดนะคะ mushroom sauce นะคะ สเต็ก lamb steak fish
Not lamb steak.
Not lamb steak, beef steak. โอเค เนื้อเนื้อสเต็กนะคะ ไม่ใช่เนื้อแกะนะคะ เป็นเนื้อวัวนะคะเพื่อนเนาะ Chip and salad นะคะเพื่อนเนาะ mushroom sauce นะคะ มาเสิร์ฟกับน้ำ lemon lime and lettuce นะคะ เรามากินกันเลยมาเด้อพี่น้องไผบ่มีหยังกินนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ